ต้นทุนข้าวหมูแดงหนึ่งจานราคาเท่าไหร่จะตั้งราคาอย่างไรให้ได้กำไร ข้าวหมูแดงเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คนนิยมสั่งกินแล้วอิ่มท้อง ถือเป็นเมนูที่พ่อค้าแม่ค้านิยมทำขายกันด้วยเช่นกัน เพราะลงทุนไม่สูงมาก เปิดง่ายขายง่ายสร้างกำไรได้ดี อีกทั้งวัตถุดิบหลักๆ มีหมูแดงน้ำราดไข่ต้ม กุนเชียงและข้าวสวยร้อนๆเท่านั้น และอยากรู้หรือไม่ว่าข้าวหมูแดงหนึ่งจานหรือหนึ่งเสิร์ฟต้นทุนกี่บาท จะขายอย่างไรถึงจะมีกำไร มาคำนวณเล่นๆพร้อมๆกันค่ะ ต้นทุนข้าวหมูแดงหนึ่งจานหรือหนึ่งเสิร์ฟราคาเท่าไหร่มีวัตถุดิบอะไรบ้างข้าวสวย สองร้อย กรัม ห้า บาท หมูแดง สี่สิบ กรัม สิบสี่ บาท กุนเชียง ห้า กรัม หนึ่ง บาท ไข่ต้มสุก ศูนย์จุดห้า ฟอง สอง บาท น้ำราด เก้าสิบ กรัม สาม บาท แตงกวา ห้า กรัม ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท ต้นหอม ห้า กรัม ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท น้ำซุป หนึ่งร้อย กรัม บวกแก๊ส สองจุดห้าศูนย์ บาท น้ำจิ้ม สิบ กรัม ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท รวมต้นทุน ยี่สิบเก้า บาท ถ้าเราตั้งราคาขายไว้ที่จานละ ห้าสิบห้า บาท ก็จะทำให้เรามีกำไรจานละ ยี่สิบหก บาท และถ้าวันหนึ่งเราขายได้ประมาณ ห้าสิบ จาน ก็จะทำให้เรามีรายได้ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน หากนำไปหักต้นทุน ยี่สิบเก้า คูณ ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ก็จะเหลือกำไร สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อวัน ถ้าคิดเป็น หนึ่ง เดือนก็จะตกประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาทต่อเดือน ซึ่งยังไม่ได้หักค่าเช่า ค่าแรงลูกน้อง และค่าซื้อวัตถุดิบ กรณีนี้เป็นต้นทุนข้าวหมูแดงธรรมดา ถ้าสมมุติว่าคุณเปิดร้านในทำเลต่างกัน จะสามารถตั้งราคาอย่างไรได้บ้าง ให้ขายได้และมีกำไรมาดูกัน ห้างสรรพสินค้าขาย หนึ่งร้อย บาทต่อจาน หักต้นทุน ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้กำไร เจ็ดสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตึกแถวอาคารขาย ห้าสิบห้า บาทต่อจาน หักต้นทุน ยี่สิบเก้า บาท ห้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้กำไร ยี่สิบหก บาท สี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตลาดสดขาย สี่สิบห้า บาทต่อจาน หักต้นทุน ยี่สิบเก้า บาท หกสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ได้กำไร สิบหก บาท สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดลิเวอรี่ขาย แปดสิบ บาทต่อจาน หักต้นทุน ยี่สิบเก้า บาท สามสิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ได้กำไร ห้าสิบเอ็ด บาท หกสิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด